สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ KebSatang TV นะครับ งานอดิเรกทำเงินได้ของแต่ละราศีในช่วงกักตัวโควิด สิบเก้า นั่นเองมาก็จะบอกให้เลยว่าแต่ละราศีนะครับทำอันไหนเหมาะทำอันไหนไม่ดีนะครับ อันไหนอันไหนอันไหนที่ไม่เหมาะ แล้วก็เป็นในเรื่องของว่าทำแล้วสะสมทักษะประสบการณ์นะครับ ให้มันได้อะไรขึ้นมาก็ไปตามดูกันครับว่าราศีไหนได้อะไรกันบ้างครับ
I'm looking like money, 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 money.
สำหรับราศีกันย์นะครับ ผู้ที่เกิด หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนะครับ อันนี้บอกเลยว่าดวงเนี่ยครับมาแรงมากเกี่ยวกับพวกการทำอาหาร หรือว่าการเป็นพ่อค้าคนกลางขายอาหารครับพวกนี้จะเป็นพวกอาหารคาวอาหารหวานได้หมดเลยนะครับ อาหารสดอาหารแห้งก็ตาม หรือว่าบางคนทำเป็นอาหารแปรรูปก็ได้ครับ หรือว่าถ้าบางคนมีความสามารถในการคิดเขาเรียกว่าในการประดิษฐ์ประดอยมากกว่านั้น สามารถทำเขาเรียกว่าทำเพิ่มมูลค่าเพิ่มรสชาติอะไรไป มันก็ดีมาก คือช่วงนี้รู้สึกว่าอาหารผมว่าเป็นที่ต้องการมาก แล้วก็เหมาะกับคนราศีกันย์มากๆ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเราสามารถโชว์ฝีไม้ลายมือ โชว์ศักยภาพความเป็น master chef ของเรา ความเป็น เชฟเขาเรียกความเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักของเราเองใส่ลงไปเขาเรียกว่ารสมือครับใส่ลงไปในอาหารว่าทำให้มันเกิดมูลค่ายังไงอย่างนี้ได้เหมือนกัน อย่างนี้รวมไปถึงนะครับเพราะบางทีบางคนมีความสามารถที่จะนำวัตถุดิบที่เป็นพวกออร์แกนิกก็ได้ เขาเรียกว่าอาจจะติดเขาเรียกว่าเป็นมาทำเป็นเป็นหมูออร์แกนิกไก่ออร์แกนิกผักออร์แกนิกนะครับผักปลอดสารนะครับอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นหรือมันเรียกว่าคำว่าโบราณ เช่นเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะครับหรือว่าเป็นหมูย่างสูตรโบราณอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าคุณได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าเหมาะมากการทำอาหาร ถ้ากับถ้ากับคนที่ทำอาหารไม่เป็นนะครับผมก็จะบอกว่าคุณยังมีช่องทางที่คุณสามารถนำแปรรูปก็ได้ คุณแปรรูปจากอาหารเขาเรียกว่านำพวกผักหรือผลไม้มาแล้วมามาแปรรูปเป็นอีกแบบหนึ่งในความโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์สักหน่อยนะแล้วผมก็รู้สึกว่าช่วงนี้จะขายได้ดี แล้วก็รวมไปถึงกับบางคนที่ไม่มีความสามารถเลยทำอาหารไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยก็ บางทีมันมีคนที่เขาทำอาหารอยู่แล้วตามชุมชนตามหมู่บ้าน คุณก็รับมาแล้วคุณก็กระจายส่งได้เหมือนกัน ก็ถือว่าผู้ที่เกิดหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ราศีตุลนะครับมีความเป็นตาสีตาช่างนะครับก็จะมีความ ถูกผิดอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ที่เหมาะมากเลยกับช่วงนี้กับเรื่องของการทำอาชีพเขาเรียกว่างานอดิเรกที่เหมาะกับคุณช่วงนี้ก็คือผมรู้สึกว่าคือการกระจายข่าว การบอกข่าว การเล่าข่าว คือการเป็นนักข่าวนั่นเอง แต่การเป็นนักข่าวมันมีนักข่าวบางคนก็ถนัดเรื่องของการเขียนเรื่องของการพิมพ์นะครับบางคนก็อยากจะแบบเขียนเป็นสำนวนตัวเอง เอาข่าวนี้มาเขียนเป็นสำนวนตัวเองแล้วเล่าให้เพื่อนฟังกระจายให้เพื่อนฟัง หรือว่าเขียนหน้าหน้าฟีดตัวเองหน้าโพสต์ตัวเองหน้าเขาเรียกว่าหน้า Facebook ตัวเองก็ได้ หรือว่าทำเป็นบล็อกขึ้นมาก็ได้ ผมไม่อยากเปรียบเทียบให้เห็นแบบง่ายๆนะครับเพจอีจันอย่างเงี้ยหรือว่าอีเจี๊ยบอย่างเงี้ยครับก็เหมือนว่าเป็นการเล่าข่าวในสไตล์ตัวเอง ให้คุณเห็นว่าเอ้ยคุณก็มีความสามารถเหมือนกันนี่คุณอาจจะเริ่มเหมือนการการเขียนแบบนี้ ถ้าบางคนเขียนไม่เป็นทำยังไงคลิปวิดีโอครับ ทำเป็นคลิปได้ทำเป็นอะไรได้เล่าข่าวอะไรเงี้ยก็คือแต่อาจจะไม่ได้เป็นทางการมากหรือว่าทำเป็นตัดต่อวิดีโอได้หรืออะไรได้ก็ลองทำดูผมรู้สึกว่ามันมีมันสามารถเพิ่มมูลค่าคือมันไม่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นข่าวที่มันเป็นการเมืองเสมอไปอ่ะบางคนอาจจะเล่นเล่นข่าวแรงๆเล่นข่าวดังๆบางคนมันแบบมันอาจจะมีข่าวอย่างอื่นที่รู้สึกแต่ผมต้องเน้นนึงว่าอาจจะเป็นกระแสนะตอนนั้นอยู่ที่ว่าเหมือนมันไม่มีถูกผิดอ่ะแต่เหมือนมันต้องการการคอมเมนต์น่ะหรือว่าต้องการความเห็นน่ะแล้วคุณเหมือนว่ามีโอกาสได้ใส่ความเห็นของคุณลงไปผมว่ามันเหมาะแล้วมันคือมันใช่ทางของคุณทีเดียวเลยและอย่างเงี้ยเริ่มไปถึงครับถ้าสมมุติเราไม่มีเราไม่สามารถเล่าข่าวได้ทำยังไงนิยายครับการเขียนนิยาย การเขียนนิยายหรือพวกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นิยายที่ขายดีก็พวกนิยายวายครับสายวายทั้งหลายแหล่พวกนิยายอยากจะเขียนถ้าไม่ใช่วายก็ลองดูว่าลองเขียนนิยายหรือเขียนเรื่องเล่าหรือไม่ง่ายเลยเริ่มจากไดอารี่ก่อนไดอารี่ประจำวันง่ายๆอะไรแบบนี้คือผมรู้สึกว่าช่วงนี้สิ่งที่เหมาะกับงานอดิเรกของคุณคือการถ่ายทอดเรื่องราวของที่คุณประสบพบเจอมาหรือคุณอ่านมาแล้วถ่ายทอดเป็นในมุมมองของคุณผมเชื่อว่าคนร้อยคนต่อให้เจอของอย่างเดียวกันการสื่อสารออกมาก็ไม่เหมือนกัน สำหรับคนที่สงสัยนะครับในคำถามว่าเอ้ยสำหรับราศีตัวเองนะครับดวงได้อื่นๆหรือว่าอะไรที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงมีคำถามอะไรนะครับสามารถเม้นไว้ข้างล่างได้เลยนะครับถ้าคำถามที่ดีน่าสนใจเดี๋ยวผมจะนำมาทำเป็นคลิปแจกแจงรายละเอียดแบบนี้ต่อไปก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับกดแชร์นี่แชร์เผื่อพวกเพื่อนๆญาติฝูงพี่น้องได้หมดเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ